หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่รอเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กับการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากลิเวอร์พูลของเราเพิ่งจะเก็บผลการแข่งขันสุดสำคัญในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้จากประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 9 ของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยช่วยทีมของเราคว้า 3 คะแนนมาครองได้สำเร็จ ในอีกด้านหนึ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองแม้จะถูกกระตุกหนวดเสือไปก่อนหลังโดนคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมายิงขึ้นนำที่เอติฮัดสเตเดียมแต่พวกเขาก็ได้ทางฟิลโฟเดนโชว์สเต็ปเทพยิง 2 ประตูก่อนจะเป็นเออร์ริง บราวฮาแลนด์มายิงปิดกล่องคว้าชัยชนะไปได้ 3-1 เช่นเดียวกัน นั่นทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองทีมยังคงอยู่แค่เพียงแต้มเดียวโดยแม้หลายฝ่ายจะจับตาไปที่ผลงานของโฟเดนในช่วงนี้แต่ทางเอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็มีโฟเดนในแบบฉบับของพวกเขาเหมือนกันและนั่นก็คือตัวของนูนเยสที่หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้แล้วนั่นเอง ผมชอบแนวทางที่พวกเขาทำมันนะลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้อย่างสุดยอดมากในช่วงเวลาที่เหมาะสมของเกมมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงไรกล่าว ผมดีใจไปกับตัวของทางดาร์วิน นูนเยสเองด้วยเขาเป็นคนที่ก้าวขึ้นมาและสร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอเขามักจะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นได้และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เขาแสดงมันออกมาให้เห็น เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความพิเศษในตัวของเขาเองมันก็เหมือนอย่างทางฟิลโฟเดนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละแต่นี่มันคือโฟเดนในเวอร์ชั่นของทางลิเวอร์พูลเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางมาร์ติน สเคอร์เทลอดีตปะกหลังของทีมเราถึงนักเตะในทีมชุดปัจจุบันอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมกันบ้าง มาดาวเตะดัชแมนเรียกคืนฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้และก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลของเรายังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ทั้ง 4 รายการหลังจากประเดิมแชมป์แรกกับถ้วยคาราบาวคัพไปก่อนแล้ว นั่นทำให้ทางสเคอร์เทลเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ฟานไดค์สามารถระเบิดฟอร์มกลับมาได้อีกครั้ง ก็คือการได้รับสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมของเราที่เพิ่งจะอำลาสโมสรไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เวลาที่คุณเสียนักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์ไป คุณก็ย่อมที่จะต้องคิดถึงพวกเขาเหล่านั้นอยู่แล้วนะ ไม่ใช่แค่เพียงในสนามแต่ยังเป็นนอกสนามด้วยสเคอร์เทลกล่าว แต่เราก็ต้องยอมรับกันเลยว่าตัวของเวอร์กิลฟานไดค์เองได้เข้ามาทดแทนพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไร้รอยต่อ เขามีความเป็นผู้นำในตัวของเขา และก็เป็นนักเตะแกนหลักสำคัญของทีม ในอีกด้านหนึ่งผมก็เชื่อว่าตำแหน่งกัปตันทีมมันมีส่วนช่วยเหลือตัวของฟานไดค์เองด้วยเหมือนกันนะ คุณจะสังเกตเห็นได้ถึงเรื่องดังกล่าวที่มันสะท้อนออกมาจากผลงานในสนามของเขา เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดหลังจากอาการบาดเจ็บที่รุนแรง ผู้คนก็เริ่มจะตั้งข้อกังขากับเขา แต่แนวทางการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขายังคงทำอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีมได้ เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกจากความสม่ำเสมอที่เขาได้แสดงออกมาให้เห็น ผมอยากจะเห็นเขาได้รางวัลส่วนตัวบ้าง เช่นเดียวกันกับการได้ชูถ้วยแชมป์ร่วมกับทีมของเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในคนที่เคยมีประเด็นกับทีมของเราอย่างหนักหน่วงในช่วงก่อนหน้านี้อย่างทางมิกาอิลอันโตนิโอสตาร์ดังของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้าง หากเพื่อนๆยังจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของทางอันโตนิโอเองก็เคยออกมาประกาศลั่นเลยว่าทีมเวสต์แฮมของเขาจะจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ คำพูดดังกล่าวเหล่านั้นของเขาเองก็ได้ถูกแฟนบอลนำตามมาหลอกหลอนเจ้าตัวในสื่อสังคมออนไลน์เป็นการใหญ่หลังจากมันไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยสักนิด นั่นจึงทำให้เขาออกมาประกาศเลยด้วยซ้ำว่าจะขอตามแช่งลิเวอร์พูลไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลเพราะเขาไม่พอใจกับการกระทำของแฟนบอลดังกล่าวข้างต้นแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือตัวของเขาเองต่างหากที่เป็นคนเปิดประเด็นขึ้นมาก่อน ทว่าท้ายที่สุดอันโตนิโอก็สำนึกผิดได้เล่ามากล่าวคำขอโทษต่อสโมสรลิเวอร์พูลและรวมถึงแฟนบอลของทีมเราต่อสาธารณะถึงการพูดที่ไม่ได้ยั้งคิดของตัวเขาเอง ล่าสุดเขาก็มีการออกมาแสดงทัศนะถึงสโมสรของเราอีกครั้งสำหรับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่หนนี้มันดูเหมือนว่าตัวของอันโตนิโอเองจะหันมาถือหางทางลิเวอร์พูลของเราหลังมีการปรับความเข้าใจกับแฟนบอลของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว นี่มันคือเกมใหญ่มากๆเลยนะ อันโตนิโอ กล่าว ระหว่างที่เขาไปจัดรายการฟุตบอลเลอร์ฟุตบอลพอดแคสต์และถูกผู้ดำเนินรายการร่วมสอบถามให้เขาทำนายผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มันเป็นเกมที่มีความสำคัญมาก แต่คุณมาถามความคิดเห็นของผม ผมก็เชื่อว่ามันจะลงเอยด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล และผมขอทำนายว่าผลจะออกมาเป็น2-1นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับเรื่องราวอนาคตของทางชาบี้อลองโซนายใหญ่ไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มีการพลิกไปพลิกมาแบบ 360 องศาในรอบวันที่ผ่านมา หลังจากเมื่อวานนี้ทางฟลอเรียน พรัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสกายสปอร์ตเยอรมันเป็นผู้ออกมาเปิดประเด็นก่อนเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกได้เริ่มต้นการพูดคุยกับตัวของอลองโซไปแล้วและกล่าวอ้างอีกด้วยว่านายใหญ่เลือดสเปนิชก็มีท่าทีอยากจะย้ายไปอาริอันส์อารีนามากกว่าจะมาแอนฟิลด์เพราะมองว่าการมาทำงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปนั้นเป็นความเสี่ยงที่มากจนเกินไป แต่แม้กระนั้นเมื่อเช้านี้คริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลอีกสื่อชื่อดังจากเมืองเบียร์ก็ออกมาตอบโต้กลับไปว่าอลองโซไม่เคยมีการพูดคุยใดๆกับบาเยิร์นและไม่ได้อยากจะย้ายไปอยู่กับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียแบบที่มีการกล่าวอ้างซึ่งทั้งสองข่าวดังกล่าวก็ได้สร้างความสับสนให้กับแฟนบอลว่าแล้วอันไหนคือข่าวจริงอันไหนเป็นข่าวเท็จกันแน่ ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้และเขาก็ได้สนับสนุนสิ่งที่โฟกได้ออกมาตอบโต้ว่ามันยังไม่ได้มีการพูดคุยใดๆระหว่างทางอลองโซกับบาเยิร์นมิวนิกทั้งนั้น นอกจากนี้การที่มีการปล่อยข่าวออกมาเช่นนั้นยังทำให้ต้นสังกัดของเขาอย่างเลเวอร์คูเซนรู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของบาเยิร์นมิวนิกที่อาจจะหวังผลทางอ้อมให้อลองโซและทีมของเขาเสียสมาธิในการลุ้นแชมป์ แน่นอนว่านั่นย่อมจะทำให้โอกาสที่ทางเสือใต้จะพรากตัวเขาไปจากทางห้างขายยาเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นและเปิดความหวังให้กับทีมของเราในการคว้าตัวอลองโซหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เรารู้ว่าชาบี้อลองโซเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ทางบาเยิร์นมิวนิกชื่นชมนะโลมาโนกล่าว แต่คำถามก็คือข่าวลือที่ออกมาเหล่านั้นมันส่งผลกระทบต่อทีมปัจจุบันของเขาอย่างทางเลเวอร์คูเซ่นหรือไม่ แน่นอนว่าเลเวอร์คูเซ่นย่อมจะรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาแบบนั้นแม้ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลก็เถอะ ผมการันตีได้เลยว่าเลเวอร์คูเซ่นและตัวของทางอารองโซเองยังคงมีสมาธิเต็มที่ 100% กับการแข่งขันในฤดูกาลนี้พวกเขาต้องการที่จะสร้างประวัติศาสตร์และในตอนนี้พวกเขาจะยอมให้อะไรมากระทบกับฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ได้ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าพวกเขายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดขอให้จำเอาไว้เลยว่าในตอนนี้ตัวของอารองโซยังไม่มีการดำเนินการใดๆกับสโมสรอื่นเพราะทางเลเวอร์คูเซ่นเองต้องการจะพุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองและตัวของอารองโซเองก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโนถึงอนาคตของชาบิ อลองโซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทัศนะของทางเมลิซา เรดดี้เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังกันบ้าง เมื่อเธอออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันย่อมจะมีการแข่งขันแย่งชิงตัวของอารองโซที่ดุเดือดและเข้มข้น มันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับลิเวอร์พูลนะเรดดี้กล่าว พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าเส้นทางจะสะดวกโยธินในการคว้าตัวชาบิ อลองโซอยู่แล้วและฉันก็คิดว่ามันคงจะไม่มีสโมสรใดที่พยายามคว้าตัวหนึ่งในผู้จัดการทีมหนุ่มที่ฮอตที่สุดของวงการลูกหนังยุโรปณเวลานี้โดยคิดว่าพวกเขาจะเป็นทีมเดียวที่มีการเปิดการพูดคุยกับเขาอยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ